เสน่ห์ของโจ๊กคือต้องร้อนและข้นและโจ๊กก็คือร้อนข้นจะอร่อยเลย ร้านโจ๊กฮาลาลนะคะ โจ๊กของเราก็จะเป็นโจ๊กไก่สับค่ะ โจ๊กเนื้อสับ โจ๊กไก่เด้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโจ๊กทะเลค่ะ โจ๊กปลากระพง โจ๊กกุ้งนะคะ เป็นโจ๊กเห็ดหอมค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ เราจะเป็นโจ๊กเห็ดหอม โจ๊กไข่เค็ม โจ๊กไข่ออนเซ็นค่ะแต่ signature ของเราก็จะเป็นโจ๊กไก่เด้ง
อืม
น้ำต้มยำ
อืม เปิดมานานยังจ๊ะนี่อันนี้
เปิดประมาณอ่าพร้อมตลาดนะคะ ตลาดเปิดมา ห้า ปีร้านเราเปิดพร้อมตลาดเลยค่ะ อยู่มา ห้าปีค่ะ
อืม เป็นไงมาไงมาขายเมนูโจ๊กแล้วเนี่ย
อ๋อ ก็อันเนี้ยเป็นสูตรของที่บ้านด้วยนะคะพอดีว่าได้สูตรที่บ้านมาก็เลยแถวนี้เป็นแหล่งของชุมชนมุสลิม แต่ไม่ค่อยมีร้านฮาลาลเราก็เลยอ่ามาเปิดร้าน โจ๊กของเราจะเป็นเป็นโจ๊กที่มีรสชาติไม่จืดจนเกินไป
มีลูกค้ามาชมเรื่องรสชาติบ้างไหมครับ
ชมบ่อยค่ะ รสชาติอร่อย คือโจ๊กไม่ต้องปรุงอะค่ะ เพราะว่าไปกินที่อื่นโจ๊กมันอาจจะจืดหน่อย
อืม
แต่ของเราคือเข้มข้น แต่เราไม่ใส่ชูรสนะคะ
พิกัดร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ
อ่าอยู่ตลาดต้นสักสนามบินน้ำค่ะ ก่อนถึงกระทรวงพาณิชย์ค่ะ อยู่ซ้ายมือ ลูกค้าสั่งได้ค่ะ Delivery นะคะ ของเราจะมีตามหน้าร้านเลยค่ะ ในแอปมากันก็จะมีตามเมนูที่เรามีเลยค่ะ มีทุกอย่างค่ะฮาลาลชัวร์ค่ะ แอปนี้นะคะ ขึ้นชื่อความฮาลาลค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
เปิดปิดกี่โมงครับร้านนี้
ของพร้อมขายเจ็ดโมงค่ะ ปิดสามทุ่มค่ะ วันหยุดไม่มีค่ะสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อ่า